ทำไมอะพี่เปียก เรื่องมันดราม่าตัวเดียว มึงร้องแม่นบ่ได้ยินเรื่องนี้ ดราม่ายังไงอะ ที่มาของเรื่องก็คือแม่ชีครับ พ่อผมแกพาสวนไปจำนอง ธ.ก.ส. พ่อมึงพาสวนไปจำนอง ธ.ก.ส. ส่งให้น้องสาวเรียนหนังสือ กะเนี่ย กะนี้ ธ.ก.ส. ที่ยึดสวนบุญแก้ว พ่อว่าลูกเปียก มึงไปหาตังค์มาให้พ่อสัก 40,000 ที ไปหาตังค์ให้พ่อสัก 40,000 พอได้ไถ่สวนให้พ่อ กูรับปากพ่อว่าต้องหาตังค์ 40,000 ให้ได้ภายในระยะเวลา 3 เดือน ไอ้ถึงกะเนี่ยคลอง ก็มีงานวัด ถึงก็จัดมวยการกุศล จัดมวยการกุศล ใครเป็นโปรโมเตอร์ วิโรจน์ จุมทอง อ๋อ เจ้าของฟาร์มหมูวิโรจน์ จุมทองเป็นโปรโมเตอร์ กะนี้แกจัดให้กูมวยก่อนรายการคู่พิเศษ เดิมพัน 40,000 ไอ้ยะ กูกะว่าถ้าว่าต่อยมวยนะ กูได้กินเดิมพัน 40,000 ได้ตังค์ใส่สวนให้พ่อเลย อ๋อ พอดีเลยกับค่าไถ่สวนให้พ่อมึง กะเนี่ยพอถึงวันต่อยบุญแก้ว กูสั่นเหม็ด สั่นเหม็ดเลย ว่ากูไม่ใช่เคยซ้อม ไม่ใช่เคยต่อย กูอยู่ฝ่ายแดง กูต่อสู้อยู่มุมน้ำเงิน แข้งระฆังยกที่ 1 ฝ่ายน้ำเงินโรวิบกูมาแต่ไหน มาถึงไม่ถามชื่อ ไม่ถามว่าบ้านอยู่ไหน ซอยนะต่อยเลย เย็ดแม่ มาถึง เปรี้ยเข้า เปรี้ยเข้า หมัดเท้าเข่าศอก ลงบนกูเหมือนผึ้งรุมไชปานนั้นเลย ไอ้ถึงกะเนี่ย กูเล่นแกตายบุญแก้ว หมดยก 1 กูไปกราบระฆังสามทีงามๆ เลย ซอยอะ กูถือว่าระฆังช่วยชีวิตกูไว้แล้ว ตามจริงตายแต่ยกแรกนู้น กะเนี่ยพอยก 2 เอาแล้ว มาถึงจระเข้ฟาดหาง เขาลอยศอกกลับ พันพรือมันใช้ลีลาเต็มที่ มันรู้ว่ากูต่อยไม่เป็น เว้นพอมึงต่อยถึงมึงเดินลงจากเวที โกศอกและปากเปรตเองกูลงพ้น โกศอกปากมวย ฮะ เอาแล้วโกศอกว่าพรือแกมึงเดินลง โกศอกว่า โอ้โห มันมากครับ คู่มวยคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หลังจากยกแรกมุมแดงโดนยำมาพอสมควร หน้าแหกหมูกฉีก แยงหมดแล้วครับ แต่ยกที่ 2 อะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ยกที่ 2 มุมแดงได้สวนกลับมาแล้ว กะกูเดินลงเลย แล้วเดินลงซอยกันได้สวนกลับแล้วต่อยเจ็บตำเปรต เอาลงเอา อ๋อ อันนึกกันแล้ว ไอ้คำว่าได้สวนก็คือได้ต่อยคืน ไม่ใช่ได้สวนแกพ่อมึงพาไปจำนอง ธ.ก.ส. ไม่รู้แล้ว อ่ะ แล้วกัน บ้าตายโหงเนี่ย เวลาเบลอกับเบลอปะเนี่ย แต่เวลาฉลาดก็น่ากลัว น้องก็ดูไม่ออกว่าพี่เปียกแกเป็นคนยังไง ไม่รู้ปราชญ์ว่าเปรตนี่ หลอกผมไปติดทหารอยู่ 2 ปี ไอ้เปรตเนี่ย อ๋อ หลอกพี่พูนแก้วครับ ปีนั้นผมเกณฑ์ทหารกันนี่มาปรึกษาไอ้น้องเปียกว่าทำพรือ ไอ้เปียกว่ามึงถอนควันให้เหม็ดปากตะ ถ้าควันหักก็ไม่เอา ใครบอก ไอ้เปียกบอก กูไม่เชื่อใคร มาเชื่อไอ้เปียก หยัดบาป แกเนี่ยลงทุนไปโรงพยาบาลถอนควันเหม็ดปาก ไม่เหลือเจเดียว แหละ เหม็นปาก แม่มปากเหม็นเหมือนหัวส้วมไปให้เพื่อนนับควันเหรอ แล้วทีเนี้ย พอถึงวันเกณฑ์ทหารก็ให้เข้าแถวเลย จะดีไปทหารถามก่อนว่าเคยเป็นโรคประจำตัวไหรมั่งพันนั้นเนี่ย กะเนี่ย กะนี่ไปทหารถามมาถึงแถวที่ 3 ถามไอ้บ่าวอัน อ้าว คุณเป็นโรคอะไรบ้างเนี่ย ทำไมดูผอมๆ ซีดๆ ไอ้บ่าวอันว่าผมไม่ได้เป็นโรคอะไร แต่ว่าผมควันหักครับคุณหมอ หมอว่าไหนควันหักจริงหรือเปล่า อ้าปากดูสิ ไอ้บ่าวอันอ้าปากให้หมอแล หมอมือล้วงเข้าไปคลำในปาก ผมไม่พบควัน หมอว่า ควันหักจริง กลับบ้านได้วะ กูบายใจแล้วนี่ ทำไมอะ นั่งยิ้มแล้วนี่ ผมกะว่ารอดแน่ ของถอนควันไว้แล้ว กะเนี่ย กะนี่มาถึงแถวผมเลยครับ แต่ก่อนนี้ถึงผม ไอ้บ่าวอันมันยืนอยู่หน้าผมคนนึง ไปทหารถามไอ้บ่าวอัน อ้าว คุณเป็นโรคอะไร ทำไมซีดๆ เหลืองๆ ทีเนี้ย ไอ้บ่าวอันว่า ผมเป็นรัดดวงครับ เป็นอะไรนะ เป็นรัดดวง หมอว่าไหนเป็นรัดดวงจริงหรือเปล่า โก่งๆ ฉีกโบงดูสิ ไอ้ถึงกะเนี้ย ไอ้บ่าวอันก็เลยตัดสินใจแก้เปลือย ถอดกางเกงออก กะนี่โก่งๆ ให้หมอแลว่า หมอไม่เท่าให้แล แยงในรูโบงไอ้บ่าวอันดังพลุก บ้า ไม่เท่าให้แยงเปล่ามือหมออ้วนเข้ากัน อ้วน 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 สักพักชักมือออกมาดังแผล็ด แอะ มือหมอติดตังขี้ ติดตังเลือดออกมาเต็ม หมอว่าเป็นรัดดวงจริง กลับบ้านได้วะ มือหมอติดขี้ไม่ล้างที มาถึงคิวกู ถอนควันกร้าวไว้แล้ว ทุกสายตาจับจ้องมองมาแค่กู หมอว่าคนต่อไปเข้ามา กูว่าผมสมัครครับ แล้วพรือไม่บอกว่าฟันหัก บอกว่าฟันหัก ไอ้แม่ปักต้องกินขี้ ไอ้แบะ มือหมอติดขี้ไม่ใช่ล้างที กูแต่กูบอกหมอว่าผมฟันหัก แล้วถ้าว่าหมอมือติดขี้มาล้วงปากกู ไม่รากันตายโหง กูถือว่ายอมติดทหาร 2 ปีดีหวากินขี้หมูเป็นรัดดวง ไม่ได้บ้า แต่โยพรือ กูแต่ว่าหมอมือล้วงขี้มาล้วงปากกู แต่แหลงว่าพรือ ก็มึงแหลงแต่ว่า อร่อย ลักไปติดไม่กล้าพูด บ้าอยู่แต่ปะนั้น คราวนี้วันนี้วารินข้าพาสักทีแล้วลูก ไปหาสมุนไพรมาทำยาช่วยคน ค่ะแม่ ลูกจะรีบเดินทาง รีบไปรีบกลับ อย่าตั้งอยู่ในความประมาทลูก ในป่าสัตว์ร้ายมันมี ไม่มีสัตว์อะไรที่จะน่ากลัวไปกว่ามนุษย์แล้วละจ้ะ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐแต่อันตรายที่สุด ลูกจะรีบไปรีบกลับ เออ รีบไปรีบกลับลูกนะ ครับผมลาก่อนครับแม่ชี กลับไปเป็นเพื่อนน้องวาริน คนหญิงยิ่งอันตราย เดี๋ยว เห็นว่าหว่างนี้อยู่ในวัดเล่นการพนัน ได้นี่ ไม่ใช่ผมเล่นเป็นการพนัน เล่นไม่เป็นครับ จนอย่าไปเชื่อเปียก มึงอย่าอุบาทว์ตายเปียก มึงไปบอกแม่ชีว่าพรือ มึงจ้อกูเว้อ แล้วจ้อตรงไหนอะกูจะเล่นเป็นนี่เว้อ เล่นไม่เป็นพรือ วันนั้นเล่นป๊อกเด้ง มึงถือลูก 7 กับลูก 10 มึงถือลูก 9 กับลูก มึงถือลูก 9 กับลูก 10 ถึงกูถือลูก 7 กับลูกคิงแล้วมึงกินกู แต่ไม่กินพรือบ่กูป๊อก 9 อะ แต่ในวัดเล่นไม่เป็น คือไม่ต้องแหลงแล้ว แล้วไปเลย มึงหางานหาการทำกะมั่งไอ้พูนแก้วเยอะ อย่าให้ชาวบ้านก็นินทา โลกวัชชาปากโลกมันติเตียน ไอ้เปียกกะเหมือน ผมหว่างนี้ขายของครับ อ๋อ มึงนี่ขายของครับ แต่ว่าไม่เคยช่วยประเดิมให้ที ท่านช่วยเดิมให้ที ถ้าแม่ชี อ๋อ กันตาว่ามึงขายของ ฉันเดิมให้เอง อันร้านหนมจีนหน้าวัด ฉันช่วยเดิมให้ว่าขายเป็นเทน้ำเทท่า มึงอีขายไรอะ อันนั้นท่านช่วยประเดิม ฮะ ขายไรอะ ขายโลง ไปตะ ปลาแม่ชีได้ใจลงแล้วนะมึงนะ อืดร้อยนี่น้องเปียกเรา นี่เรามาอยู่ในวัดตั้งนานแล้ว กูทำบาปไว้กับพ่อแม่ปุ่นแก้ว ทำบาปไว้กับพ่อแม่ทำบาปไว้ กับบุพการี นี่ อันนี้ก็แกทำกินไม่เกิดเพราะอะไร มึงทำไม่ดีไว้กับพ่อแม่มึง พันเพื่อ คือมันปันนี้ปุ่นแก้วแม่กูอันแกหูหนวก แม่มึงนี่หูหนวก แต่ว่าไม่ใช่หนวกจริงหนวกปลอมนี่ ยังกันหนวกจริงหนวกปลอม หนวกเหี่ยวเงินเดือนคนพิการ หนวกเหี่ยวเงินเดือนคนพิการ ว่างั้นก็ก้าวมาไม่ว่าคนพิการก็ให้เงินเดือนเดือน 600 ถึงว่าแม่ตันอยู่ใจเปล่าๆ เราตันทำหูหนวกเข้ากันตะ เพื่อที่ได้เดือน 600-700 พอได้ซื้อเคย พอได้ซื้อเกลือ กันเนี่ย กูพาแม่ ไปปรึกษาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็แนะนำ ผู้ใหญ่ปิ้นแนะนำว่าพรือ ให้ไปขอใบรับรองแพทย์มาแต่โรงพยาบาล ให้หมอช่วยยืนยันว่าหูหนวกจริงต่ออีทำได้ กันเนี่ย กูเลยตัดสินใจยืมรถเครื่องลุงอู๊ดมากะทายก ขับรถเครื่องทุกแม่ไปโรงพยาบาล กันเนี่ย กูสอนแม่ลอดทางว่างี้ถึงโรงพยาบาล ว่าแม่ต่อเดี๋ยวเติ้นทำหูหนวกนะ เวลาหมอถามเติ้นอย่าตอบให้ตรงกับแกหมอถาม ไม่ว่ากูเป็นได้แม่ปักต้น กูแม่เจ๊ก็ทำหูหนวกบายๆ อยู่แล้วอะ กันเนี่ย กูพาไปถึงโรงพยาบาล หมอเรียกแม่เข้าไปในห้อง ถึงหมอสัมภาษณ์ แม่ต่อจับนะแม่มึงนะ มึงไม่ต้องสงสัยว่าเชื้ออุบาทว์นี่กูรับมาแต่ใครอ่ะ กันเนี่ย หมอว่าคุณยายพันพรือมั่งสุขภาพ อ๋อ เนี่ยพอพึ่งแล้งวันนี้นี่หรอก หมอว่ายายอยู่กันกี่คนนะแกบ้าน อ๋อ ตัดยางมั่งหรอก บางทีก็ขึ้นตอ บางทีก็ไปกับโม่แทงปาล์ม ไอ้ร้อยว่าทำหูหนวกเลย หมอถามครบ 20 คำถาม หมอเชื่อปุ่นแก้ว หมอถามไปนี่แม่กูตอบไปนู่น หมออันก็เรอแม่ม พันพรือจบด็อกเตอร์อยู่ไอ้คน ป.2 หรอก หมอว่าคุณยายหูหนวกจริง เดี๋ยวจะออกบัตรคนพิการให้เลย แต่หมอแหลงขึ้นคำหนึ่ง หมอว่าพรือ หมอว่าพันนี้นะครับคุณยาย เงินเดือนคนพิการเนี่ย เดือนละ 600 คุณยายจะได้รับ แต่มันจะไม่ออกทุกเดือน มันจะออก 4 เดือนครั้ง 4 เดือนครั้ง 4 เดือนนะคุณยายมารับครั้งหนึ่ง เดือนละ 600 4 เดือนรับครั้ง เท่ากับว่าคุณยายจะได้รับครั้งละ 1,200 นะครับ แม่กูว่าไม่ใช่กัน 4 เดือนต้อง 2,400 แหละหมอ สรุปไม่ได้บาทเดียว ช่วย ไซหมอจับติดว่าหนวกปลอม อ่ะ ไปกูทุกไปกับรถเครื่องเรียม พอขากลับกูปล่อยให้เดินแค่ตายไป อ่ะ บาป ว่าก็ยอกันตั้งเขาหัวช้างไหน ว่ากตัญญูอุบาทว์เลย เออ ไป อมปาราณตี แล้วให้คนดีจากว่าวัด มอปาราณตีศิษย์แม่ชีจากว่าวัด อย่าข้องขัดและสับสน ขออย่ามีมลทิน จากสำนักเดินทางนี้มากลางดงไพร หอมดอกไม้หน้ามนตา เกศกระทิล สาลิกากากอกิลาบิล กากอกิลูกีกา อยู่ที่พนาดง มาตากากากอตุการกิงกันนิกากาชิง กันชงลง ศิษย์แม่ชียกยางมากลางดงตั้งอนงเมื่อเดินทาง แล้วมันจะสร้างนิยาย อีกมิติหนึ่งในทางหนังตะลุง กระผมจะนำพาท่านมายังป่าดงพงพฤกษ์ที่แสนลึกลับ อันเป็นที่อยู่ของพวกราชสจตุบททวีบาท หนึ่งในนั้นก็คือยักษ์ป่าตนนี้มันมีชื่อว่ายักษ์พังไกร หรือว่ายักษ์ไอ้วาย อาศัยอยู่ในป่าดงพงลึก วันนี้กิจวัตรประจำวันออกจากถ้ำจับสัตว์ป่ากัดกินเป็นอาหาร กระผมได้หยิบยกบทกลอนกลบทยักษ์จับสัตว์ ซึ่งหาดูหาชมได้ยากแล้วในหนังตะลุงยุคปัจจุบัน นำเสนอให้พี่น้องได้ดูชมของเก่าๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของหนังตะลุงในยุคสมัยก่อน ยักษ์พังไกรตนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับสารนิยาย ติดตามต่อมาครับ วาย และยักษ์ตั้งใจออกตะแลง ไอ้นาแปลงฤทธิ์เดช วาย และยักษ์ไอ้วาย ออกตะแลงแปลงฤทธิ์เดช ออกจากเขตแนวหน้าป่าเขาใหญ่ เดี๋ยวจับสัตว์กัดกินในติลไพร มันตั้งใจรีบลัด กานานี้ตัดพนา โอว่าพรางทางตัด ว่าพรางทางตัด นี่มันลัดลอดเลียบ นี่มันลัดลอดเลียบบ้า นั่นฝูงลิงฝูงลา กูวิ่งหาก็ไม่ทัน กูวิ่งหาก็ไม่ทัน ช่วยได้แม่หมู ช่วยได้แม่หมู กูจับตู้กับอิน จับตู้กับอิน สายปอดกัดกิน เอาสายปอดกัดกิน มันว่าลิ้นเนื้อสั้น มันว่าลิ้นเนื้อสั้น จับได้อีกตัว ขวัดหัวได้ทัน ขวัดหัวได้ทัน และขวัดหัวได้ทัน อีเนื้อติดมัน ว่าตรงนั้นหรอยมัน ตรงนั้นหรอยมัน โดดลงในน้ำมันว่ายลงน้ำ ปลาหลามปลาแรด ปลาหลามปลาแรด เห็นเต่าเห็น วาย มือปี่ช่วยด้วย มือปี่เป่าไว้ตรงนั้นในเหล่าที วาย โรจังในวัด ปลาหลามปลาแรด ปลาหลามปลาแรด เห็นเต่าเห็น ว่าเห็นเต่าเห็น ว่าเห็น ว่าเห็น เห็น เห็น ว้าย เป่าแตดดีจังมือปี่เรา เห็นเต่าเห็น ปลาช่อนปลาแชด ปลาช่อนปลาแชด ไม่ตากแดดก็หวาน ไม่ตากแดดก็หวาน ว่ายน้ำตามมา ปลาว่าปลาวาฬ มันก็จัดการ นี่จอมมารเปรมปรีดิ์ ว่ายไปเกาะหมุย ว่ายถึงเกาะสมุย ปลาสุยปลาเสือ จับปลีกฉีกเนื้อ ไปตกเรือเฟอร์รี่ ไปตกเรือเฟอร์รี่ ว่ายกลับมาท่า ข้าไปอีกที เข้าป่าอีกทีแล้วพอดีไปประสบ ได้ไปพบคนเดินทาง ได้ไปพบ คนเดินทาง นี่คือการเดินยักษ์หรือนาคยักษ์ กุศโลบายของการเดินยักษ์เป็นการทดสอบประสิทธิภาพการขึงจอของลูกคู่ในแต่ละคืน คืนนี้ถือว่าใช้ได้ไม่ตึงและก็ไม่หย่อนจนเกินไป อ้าว บุกเข้าไป นำท่านกลับมาพบกับเจ้าชายภาณุมาศ เดินทางมาจากสำนักวัดพรุล้อมยังไม่ถึงพระมหานครโพธิ์วิสัย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางเปล่า ก็เลยเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย นายเท่งนายหนูนุ้ยเห็นว่าเจ้าชายกำลังบรรทม ทั้งสองคนก็เที่ยวเสาะหาลูกไม้ในป่า หวังให้เจ้าชายเสวยหลังจากตื่นบรรทม ปล่อยให้เจ้าชายภาณุมาศนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นอยู่ที่กลางป่า หารู้ไหม ว่านี่มันเป็นเส้นทางสัญจรของยักษ์พังไกร ที่มันจะต้องผ่านเส้นทางนี้อยู่ทุกวัน ไป เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย วาย ไปกับเรา ช่วยด้วย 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 ฟ้าชายภาณุมาศ ตกอยู่ในอุ้งมือของยักษ์พังไกร ยักษ์ก็รีบนำพากลับไปยังถ้ำของมัน ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเจ้าชาย นายเท่งนายหนูนุ้ยกลับมาที่เดิม แล้วไม่พบเจอเจ้าชายภาณุมาศ บุคคลทั้งสองจะทำเช่นไร จะมีใครบ้างล่ะครับที่จะผ่านมาพบเหตุการณ์ ช่วยเหลือเจ้าชายรอดพ้นจากเงื้อมมือของยักษ์ พี่ทองคำ ฉันมีความสุขที่สุด รู้อย่างนี้ฉันมาตั้งนานแล้ว ดาราศิษย์ฤาษีวิษณุเดินทางมาจากวัดหนองแสงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากท่านอาจารย์ เป็นการกระทำที่ผิดกฎระเบียบที่ท่านอาจารย์ได้ตั้งเอาไว้ เพราะมีนายยอดทองคอยยุยงส่งเสริมในทางที่ผิด ตอนนี้กำลังเพลิดเพลินอยู่กับ ทัศนียภาพอันสวยงามของธรรมชาติ ถึงแม้ว่าเวลาใกล้ที่จะพลบค่ำ เธอก็ยังไม่มีความคิดว่าจะกลับวัด ธรรมชาติสวยงามมากนะคะพี่ทองคำ น้องมีความสุขอ้าว พี่แก้วมาด้วยเหรอไอ้ เรือตามมาใส่ ไม่ต้องไปธุระกับน้องครับ ชมนกชมไม้ให้บายใจจ้า ข้าป่าชมไม้ ดูไรแลรอ